เอาละผมสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนเลยโอ้รถไฟรถไฟเห็นไหมสวัสดีทุกคนแล้วผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะขุดเอ่อขุดสระตรงนี้ผมน่าจะลงชั้นสองมั้ง เนาะนะครับผมโอเคไปลุยกันต่อครับผม จุดจ้วกันเลยโอ้ ลุยกันต่อครับผมแฟบจุ๋มนี่ เอาดินวางไว้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะนะครับผม มาเราจะวางเอาดินวางไว้ฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันน่าจะวางฝั่งขวาไม่ได้หรอกมั้ง ผมว่าไม่น่าจะวางได้หรอกนะครับไหนลองดูดิ วางได้ป่ะเอ้ยวางได้นี่หว่าวางไว้ฝั่งขวาดีกว่า เออ เอาวางไว้ ผมว่าผมวางไว้ด้านหลังดีกว่า <laughs> วางไว้ด้านหลังดีกว่านะแหม โอ้โห วางไว้ด้านหลังดีกว่าครับผม นะครับอือ เราวางไว้ด้านหลังดีกว่ามันถึงมันจะช้ามันก็ไม่เป็นไรผมมันจะไม่ขวางทางนะครับ โอ้โห ดีหรือเปล่าวะเออวางไว้เถอะ วางวางไปเถอะนะครับอืมผมบอกกันเลยว่าขุดนานแน่นอนนะผม <laughs> ขุดนานแน่นอนครับทุกคนครับนานแน่นอนเพราะว่ามันสวิงช้ามากนะครับ แล้วมันก็ขุดช้าด้วยนะครับแต่ว่าผมก็พยายามขุดให้มันไวๆที่สุดนะครับ ขุดไวที่สุดแล้วนะครับผม นู่นแหละยืดออกไปแล้วสวิงกลับรีบรีบรีบสวิงกลับเลย ขุดให้มันไวที่สุดนะครับอืมเวลาขุดก็รีบรีบขุดรีบยกรีบอะไรให้มันไวๆที่สุดอ่ะ ที่จริงมันมันก็ไม่ไวหรอกมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับผม แต่ว่าเราพยายามขุดให้มันไวที่สุดนะครับ เออมันจะได้แบบว่าเสร็จไวๆนะครับผม แล้วเราขุดอย่างนี้เราจะออกไงวะเออว่ะ อ๋อก็หาทางออกเองนะครับ <laughs> หาทางออกเองมันเดี๋ยวมันก็มีทางออกเองแหละนะครับผมแหม เซลๆไปอย่างนั้นแหละเออ ตึกเอ่อทำตึกนี้มีหลายมากมีมีหลายตึกมากครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูเนี่ยตึกแบบนี้มีหลายมากมีเยอะมากครับผม โอ้โหแล้วดูซื้อของยังตั้งเยอะไอ้บ้าเอ้ยซื้อเยอะจริงๆว่ะ แหมโอเคโอเคประมาณไปผม งานใหญ่ๆเราทำจนชินแล้วนะครับ งานใหญ่ๆมีเยอะมากครับผมงานใหญ่ๆเนี่ย ก็เราก็ทยอยทำไปเรื่อยๆครับผม ตรงไหนมีงบมาตรงไหนเขาจ้างมาเราก็ทำครับผม ก็มีงานรอคิวเราอีกเยอะเลยครับงานที่รอคิวทำอ่ะ ครับผมมีเยอะเลยครับมีเยอะมากนะครับปึ๊บโอเค จวดไปผมจวดจวดเลยครับจวดจวดเลยนะครับผมแฟบงึบนี่ ล่ำเลยครับผมล่ำเลย อือหือ ให้ไวครับผมให้ไวเอาให้ไวครับผมขุดให้ไว ขุดให้ไวครับผมขุดให้ไวเลยจุดจวดเลยครับผม ชื่อป้ามไปนี่ครับผมขุดไป นะครับใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนี่ก็กดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละมันไม่มีอะไรหรอกงานแมคโครได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ อ๋อสามสิบเจ็ด <laughs> มันไม่มีอะไรหรอกงานแมคโครมันก็แบบนี้แหละไปเรื่อยๆสบายๆชิวๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะใครไม่ชอบมันก็ดูมันก็ดูไม่เป็นอ่ะเออมันก็ไม่รู้ว่าจะดูตรงไหนเออก็แค่ขุดใช่ไหม ครับผม แต่ว่ามันต้องดูการขุดการยกการขับของคนขับว่าดีไหมการขับของผมมันเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยผมก็สามารถดูได้ดูภาพดูกราฟิกครับผมดูการขุดนะดูการสวิงเนี่ยดูการยก เนี่ยถ้าคนดูเป็นมันจะรู้ครับผมถ้าคนดูไม่เป็นมันก็จะไม่รู้ครับผมเนี่ยดูเครื่องฟังเสียงเครื่องนี่ ดูไฮดรอลิกนี่ฟังเสียงปั๊มด้วยนะครับดูบงกี ว่าใหญ่ไหมว่าเป็นไงขุดเป็นไงอะไรยังไงนี่ถ้าคนดูเป็นนะผมเวลาเดินเออ ฟังเสียงเดินนี่มันคนคนชอบมันจะรู้นะครับคนไม่ชอบมันก็ไม่รู้ดูไม่เป็น ปัญญาอ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับใครดูใครใครที่ดูไม่เป็นนะ เล่นอะไรเกมอะไรปัญญาอ่อนโตแล้ว <laughs> โตแล้วเล่นเกมเหมือนเด็กบ้าบอเลย บ้าบอจริงเลยเชียวนะครับผม แป๊บเออผมก็พยายามขุดให้ไวที่สุดนะครับ ขุดให้มันไวที่สุดนะ ไอ้ มันมันมีคนนะผมมีมีคนมาเม้นนะผม โตแล้วเล่นเกมปัญญาอ่อนเนี่ยโอ้โห มาพูดต่อหน้าผมอย่างนี้ก็ล่ำเลยครับผม <laughs> มันไม่ใช่เกมปัญญาอ่อนนะเกมแบบนี้มันเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะผู้หญิงยังเล่นได้ครับผม แก่ๆยังเล่นได้ครับเกมแบบนี้นะ มันไม่ใช่เกมปัญญาอ่อนนะครับ อย่างว่าคนคนที่เขาไม่ชอบเขาก็จะมองว่าเกมนี้เป็นเกมปัญญาอ่อนนะครับ โอ้ยไปเรื่อยๆครับผม เออผม ทำไมผมขุดไม่สะอาดวะ เราจะเอาแบบสะอาดดีไหมวะ เอาแบบสะอาดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ขุดแบบนี้มันเหมือนแบบว่าไม่ให้เกียรติเขาว่ะมันไม่ให้เกียรติเกมว่ะ เพราะว่าเกมมันขุดมันขุดเอ่อมันขุดลวกๆไปมันก็จบแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะขุดให้มันสะอาดนิดนึงนะครับ อือโอ้โหรู้สึกว่าเออ มันจะกระดกหรือเปล่าเนี่ยกระดกไหมเนี่ย กระดกหรือเปล่าวะ ว้าบนี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับผมเป็นการขุดสระนะมันมันไม่ใช่ขุดสระหรอก เออเป็นการขุดลงชั้นสองมากกว่าว่ะนะครับ ขุดลงชั้นสองครับผมปึ๊บเดี๋ยวจะพาทำงานไอ้ที่ที่มีอยู่ในภาคสามครับผมเดี๋ยวจะพาทำนะครับที่มีอยู่ในภาคสามแต่ว่าภาคสามนี่จะเป็นไฮไลท์ไฮไลท์ของ <laughs> ไฮไลท์ของเกมนะเป็นงานที่เป็นไฮไลท์ของเกมนะแต่ว่าอยู่ในภาคสองอ่าเป็นงานธรรมดาครับผมเป็นงานที่เป็นงานใหญ่ๆแต่ว่าเป็นงานธรรมดาไม่ใช่งานหลักนะครับ แต่ว่าอยู่ในภาคสามแม่งเป็นงานหลักเลยครับผมเป็นงานที่แบบว่าเล่นเกมนี้ก็คือเป็นจบเกมเลยอ่ะเออเออเออไม่ใช่ทำงานนี้ก็คือจบเกมเลยนะครับ โอ้โห อ๋อโอเค ไป นี่ครับผม เดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพาทำอนาคตครับผมอนาคตเรื่องของอนาคตแต่ว่าได้ทำแน่นอนก็ไม่รู้ว่าตอนไหน นะครับ ก็เราทำงานช่วงนี้ก็รับงานใหญ่งานใหญ่เสร็จแล้วก็รับงานสบายสมองครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินผิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกนะเนี่ย ทำงานใหญ่เสร็จก็รับงานสบายสมองครับผมทำงานเล็กๆนะครับสบายสบายชิวๆ แล้วก็มาทำแล้วก็ทำงานใหญ่อีกครับผมสลับกันไปเนาะเราจะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่างานจะหมดนะครับ เราถึงจะกลับไปเล่นภาคอ่าภาคหนึ่งนะก็มีคนขอมาว่าให้เล่นภาคหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ย เออไม่ ครับลุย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 จะจบแล้วจะจบแล้วเราอาจได้กี่นาทีแล้ววะนี่ จะจบแล้วผมจะจบแล้วเร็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 ว โอ้เหลืออีกไม่กี่บุ้งกี่ก็เสร็จแล้วนี่หว่า ชื่อป๊าบดึง control เข้ามาครับผม เวลาดึง control เข้ามาก็ยกยกเอ่อยกบูมขึ้นด้วยนะครับยกบูมขึ้นด้วยนะ ครับผมก็ยาวๆไปครับผมยาวๆไป ป๊าบโอเคเสร็จเรียบร้อยนั่นไงนั่นไงย้อนรอยเดิมอีกแล้วย้อนรอยเดิมอีกแล้ว ไม่ได้แดกผมไม่ได้แดกครับผมวันนี้ไม่ได้แดก <laughs> ไม่ได้กินผมหรอกไอ้น้อง ผมเรียนมาดีใช่หรือเปล่า <laughs> ยืนยืนถูกที่เฉยๆหรอกครับ โอเคเราก็จะเดินออกไปครับผมเดินออกจากบริเวณนี้ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม นะครับงานก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาขุดกันต่อนะอาจได้กี่นาทีแล้วนี่ แปดนาทีแล้วนะผมโอ้โห โอเคทุกคนครับนี่ โอ้โหได้รางวัลด้วยโอ้โหขุดดินอีกเพียบ โอ้เราต้องซื้อเคนนะผมแล้วก็โอ้โห เราต้องสั่งเคนมาแล้วนะผมโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้หวัดดีครับผม